ข้อแรกเลยนะครับ ขออนุญาตอ่านจะได้ไม่มีพลาดนะครับ เพราะว่าเขียนไว้แล้วแล้วก็จะได้ชัดเจนแมสเสจที่ชัดเจนนะครับ เนื่องในปีนี้เป็นปีมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญ อายุ6รอบ72พรรษาซึ่งตามที่รัฐบาลได้ขอความร่วมมือในหน่วยงานราชการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองพระเกียรติและเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมนั้น ผมขอสั่งการ ในครม.นะครับให้ทุกหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจแต่งกายด้วยสีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์ในทุกๆวันจันทร์ หรือในโอกาสที่เหมาะสม ซึ่งสามารถใช้การแต่งกายแทนแบบฟอร์มได้เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พร้อมทั้งประดับธงตราสัญลักษณ์หน้าหน่วยงานอีกด้วย อีกทั้งยังขอความร่วมมือไปยังประชาชนภาคเอกชนและองค์กรต่างๆรวมทั้งรัฐสภาและหน่วยงานความมั่นคงในการรณรงค์ให้ใส่เสื้อสีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์โดยพร้อมเพรียงกัน นะครับอันนี้เป็นข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่สองเมื่อ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็ทราบถึงปัญหาของค่าใช้จ่าย ค่าไฟฟ้าที่พี่น้องเกษตรกรมีต้องการมีการปั๊มน้ำขึ้นมานะครับก็ เอาว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในทุกๆเขต นโยบายของกระทรวงพลังงานนะครับซึ่งจะทำเรื่องของการทำเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับในการเฉลิมฉลองพระเกียรติในการครบรอบ72พรรษาเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พลังงานเองก็มีดำริว่าจะทำตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่ก็ยังติดปัญหาอยู่หลายอย่างก็จะมีการนัดประชุมกัน ในหลายหน่วยงานหลายๆกระทรวงเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ทำให้ราษฎรสามารถมีน้ำใช้อย่างเพียงพอโดยมีค่าไฟที่เหมาะสมนะครับผ่านการกระทำการติดตั้งโซล่าแต่ระหว่างนี้ก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างก็ต้องหาทางแก้ไขหรือช่วยลดค่าใช้จ่ายของค่าไฟ ไปพร้อมๆกันนะครับคู่ขนานกันไป ข่าวดีอันหนึ่งก็คือกำหนดให้วันศุกร์ที่ 12 เมษายนปีนี้ เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษอีก1วันนะครับรวมเป็น5วันตั้งแต่วัน 12 ถึงวันที่ 16 เมษายน 2567 อันนี้ก็ให้เวลาประมาณ2เดือนกว่าที่จะมีการแพลนล่วงหน้านะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นให้มีการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศให้มีการท่องเที่ยวได้นะครับแล้วก็มีการสั่งการเพิ่มเข้าไปในคณะรัฐมนตรีว่าให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยทำการ PR ประชาสัมพันธ์เมืองรองให้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยยังไงเสียเมืองใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตหรือเชียงใหม่ หรือพัทยาหัวหินเนี่ยก็เป็นเมืองที่มีได้รับการนิยมสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมืองเหล่านี้ก็ได้รับ ผลประโยชน์สูงจากการที่มีการ เพิ่มวันอยู่ไปอีก1วันเป็น5วันเนี่ยก็อยากจะให้กระทรวงท่องเที่ยวเนี่ยรีบไปค้นหามาว่ามีเมืองรองไหนดีๆที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็ช่วยแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบในการที่จะไปทำงานต่อไปนะครับ มติครม.วันนี้ก็มีการพิจารณารับหลักการร่างพรบสภาชนเผ่าพื้นเมือง แต่ มีข้อสังเกตจากครม.ให้เปลี่ยนคำว่าชนเผ่า เป็นชาติพันธุ์แทนให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา 70 ครับ ขอบคุณครับ
ท่านคุณทักษิณได้เข้าข่ายอะไรมีการรายงานตรงนี้ได้มีการรายงานไหมคะว่าเข้าข่าย
เมื่อกี้นิวส์ใช่ไหมรู้สึกจะมีข่าวจากไทยรัฐมาอยู่เนี่ยใช่ไหมฮะ ใช่ไหมใช่ครับก็เข้าใจแล้วก็ถือว่าเป็นทางการแล้วเป็น official แล้วนะครับว่าท่านได้รับการ พักโทษนะครับซึ่งเป็นไปตามระเบียบและกฎหมายของกรมราชทัณฑ์อยู่แล้ว นะครับ ก็
จะมีเสียงเยี่ยวๆว่าปล่อยคัดค้านอยู่
ไม่ก็ ผมคิดว่าเราว่าไปตามกฎหมายนะครับแล้วก็ท่านนายกทักษิณเองก็เป็นนายกรัฐมนตรี มาหลายปีแล้วก็เป็นบุคคลที่มีประโยชน์กับประเทศชาติทำประโยชน์ให้ประเทศชาติมายาวนานนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีที่มี ถือว่ามีความได้รับชมชอบสูงที่สุดท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทย นะครับแล้วจริงๆแล้วท่านเองท่านก็ออกมาแล้วก็เป็นประชาชนคนธรรมดานะครับเรื่องในอดีตก็ถือเป็นเรื่องในอดีตไปนะครับได้มีการเข้ากระบวนการทางกฎหมายไปเรียบร้อยแล้ว นะครับท่านเองท่านก็มีลูกมีหลานนะครับก็ลูกสาวคนเล็กก็เป็นหัวหน้าพรรคนะครับผมเชื่อว่าท่านก็คงมีคำแนะนำดีๆนะครับที่จะให้เป็นแนวทางหรืออะไรที่เป็นประโยชน์ผมเชื่อว่าทางลูกก็จะ นำเป็นประโยชน์ในการบริหารประเทศได้นะครับรวมทั้งท่านเองท่านต้องมีหลายกี่คนไม่แน่ใจ7คนหรือยังไงเนี่ยนะครับ ก็ในฐานะที่เป็นพ่อคนผมก็เข้าใจความรักที่ คุณปู่หรือคุณตาจะมีให้กับลูกหลานนะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของท่านแล้วก็ยืนยันว่าทำตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ทุกอย่างครับ
ท่านนายกคะกังวลไหมคะว่าเพราะช่วงนี้มันก็มีสถานการณ์เรื่องความขัดแย้งความแตกแยกทางความคิดรวมถึงหลายเรื่องแล้ว
เรื่องอะไรครับคุณต่ายพูดถึงเรื่องอะไรเอาให้แน่ๆจะได้ตอบให้ถูก
การจัดกิจกรรมของกลุ่มที่เห็นต่างอะไรเงี้ยรวมถึงว่ามีเรื่องของคุณทักษิณที่รับโทษมาอย่างเงี้ย
เรื่องคุณทักษิณที่มันอาจจะมีคนเห็นต่างใช่ไหมไม่ผมคิดว่าเราทำตามกฎหมายทุกอย่าง ใช่ไหมครับเรื่องตามกฎหมายของกรมราชทัณฑ์เองท่านเองท่านต้องกลับมารับโทษชัดเจนนะครับทุกอย่างเข้าเกณฑ์หมดทุกอย่าง ก็ว่าไปตามกฎหมายครับเราจริงๆแล้วเราอยู่กันด้วยกฎที่ของการอยู่ร่วมกันก็คือมีกฎหมายนะครับ
หรือปปชไหมข้อปปช
ยังครับวันที่15จะมีการคุยกันครับอย่างที่บอกครับ
วันนี้ครม.ได้อวยพรอะไรวันเกิด
มีรายการเกิดล่วงหน้าครับท่านพี่อ้วนได้กรุณาเป็นตัวแทนครม.อวยพรเกิดล่วงหน้า ครับให้ครับ
แล้วท่านนายกอยากได้อะไรเป็นพิเศษปีนี้ไหมคะ
ไม่มีครับอยากให้บ้านเมืองสงบสุขอยากให้ปฏิบัติหน้าที่ได้สมกับความตั้งใจ ของพี่น้องประชาชนที่เลือกเข้ามานะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเราก็ตั้งใจกันทุกคนนะครับ ก็อยากให้ ได้รับการสนับสนุนตรงนี้นะครับ
แล้ววันนี้ตั้งใจจะพูดอะไรกับวันงานเลี้ยงสังสรรค์กับ สำหรับคืนนี้
ผมว่าก็คงไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ตามที่พวกท่านดูอยู่อ่ะ ในสภาหรือในคณะรัฐมนตรีเนี่ยเรื่องของความขัดแย้งเราก็ไม่มีเรื่องเห็นต่างแน่นอนมีแน่นอนในพรรคเดียวกันเองก็มีนะครับแต่ว่าเราอยู่กันในสังคมที่ ซีวิไลซ์ผมคิดว่ามีความขัดแย้งเราก็พูดคุยกัน นะครับแล้วก็เรื่องของสสเองเนี่ยเราก็มีการแน่นอนครับในตัวกับผมเองก็เจอสสของพรรคเพื่อไทยอยู่บ่อยอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะเข้ามาพูดคุยกับสสพรรคร่วมท่านอื่นๆซึ่ง ในส่วนตัวผมเองเพิ่งเข้ามาในการเมืองก็ไม่มีความคุ้นเคยก็ถือโอกาสนี้ มีการพูดคุยนะครับแล้วก็รับฟังข้อติชมนะครับแล้วก็อาจจะถือโอกาส ขอบคุณที่ช่วยเป็นกำลังสำคัญในสภาด้วย นะครับแล้วก็อาจจะ ถ้าเกิดมีอะไรที่ทำให้ท่านหลายๆท่านไม่สบายใจก็ถือโอกาสขอโทษหรือว่ามีไฟฟังความอธิบายหลายๆท่านได้ นะครับอันนี้ก็เป็นการสบายๆผมว่านะครับเป็นกันเอง
จากบรรยากาศที่ผ่านมา พรรคร่วมรัฐบาลท่านนายกมั่นใจไหมว่าจะอยู่ได้ครบเทอม
ผมมีความตั้งใจจะเป็นนายกรัฐมนตรีให้ครบ4 ปีครับ เราว่ามั่นใจว่าภายใน4 ปีนี้ชีวิตความเป็นอยู่พี่น้องประชาชนจะดีขึ้นครับ
ท่านนายกค่ะขอย้อนไปเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตเห็นมีข่าวออกมาว่ามีการยกร่างพรบกู้เงินแล้วเสร็จแล้วจริงไหมคะ
ไม่ทราบครับวันที่15จะมีการพูดคุยเรื่องทั้งหมดนี้ครับนะครับ
หลังพูดคุยนี้ท่านนายกพอจะบอกได้ไหมว่ามันจะมีข่าวดีความคืบหน้าในเรื่องนี้
ผมไม่แน่ใจว่าข่าวดีคืออะไรนะครับแต่มีความคืบหน้าให้แน่นอนนะครับก็ต้องประชุมก่อน ไม่อยากจะบอกเพราะเดี๋ยวบอกพอบอกว่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นแล้วคนที่เขาเห็นต่างเขาอาจจะไม่อยากพูดมาอีก ใช่ไหมครับคือมีอะไรก็อยากจะพูดกันวันนั้นแหละพูดให้ตรงไปตรงมานะครับแล้วฝ่าย จัดการก็คือฝ่ายทางรัฐบาลก็จะได้นำข้อคิดน้อมรับไปทำงานให้มันถูกต้อง นะครับ
ท่านนายกค่ะได้รับรายงานกรณีนักข่าวสื่อสารจากการที่ไปทำข่าวคนหนึ่งคะบ้างหรือยัง
ก็ตามที่อ่านในหน้าข่าวก็มีนี่ใช่ไหมครับก็มีคนตับไปนี่ใช่ไหมฮะทำไมนะฮะมีอะไร
จะต้องดำเนินการยังไงต่อไปไหมคะเห็นเขาแบบปฏิเสธว่าแค่ไปทำข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาว่ารัฐบาลอาจจะพร้อมปิดปากสื่ออยากจะให้นายกชี้แจง
ผมเชื่อว่า ผมว่ารัฐบาลนี้ให้ความแฟร์กับเรื่องของการสิทธิเสรีภาพสื่อ พอสมควรนะครับผมว่าการที่ผม ท่านก็เห็นนะว่าท่านอยู่กับผมมา 5-6 เดือนนี่ผมก็ มีอะไรผมก็ตอบตลอดเวลามีอะไรผมก็ให้เกียรติด้วยกันซึ่งกันและกันตลอดเวลาเรื่องสิทธิเสรีภาพของสื่อ ผมเชื่อว่ารัฐบาลนี้ทุกรัฐมนตรีทุกท่านให้ความสำคัญแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันมาโดยตลอดนะครับส่วนเรื่องนักข่าวคนที่จะไปทำผิดผมก็ถือว่าเป็นเรื่องของที่ ความมั่นคงสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องไปดูแลและต้องให้เหมาะสมแล้วก็แน่นอนครับถ้าเกิดจะให้ผมสั่งการผมก็สั่งการไม่มีการกลั่นแกล้งแน่นอน นะครับทุกอย่างว่าไปตามตัวบทกฎหมาย นะครับ ยืนยันครับผมเชื่อว่าการกระทำของรัฐบาลนี้รัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยเป็นสิ่งพิสูจน์ว่าเราให้สิทธิเสรีภาพสื่อนะครับ ขอบคุณมากครับ
รับมือ